ข้าหลวงของเสด็จ ให้คำแนะนำอยู่ แล้วก็ยายช้อยเป็นตัวเดินเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
ลุกลี้ลุกลนดุกดิกไปเรื่อยนะก็จะเป็นตัวทำสร้างความสนุก ให้แม่พลอยได้รู้ แล้วก็เราก็อ่านตามไปแล้วก็มีความสนุกไปด้วยนะครับ
ค่ะ
บทที่สามก็เป็นเรื่องแบบนี้ บทที่สามบทที่สี่เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแม่พลอยก็เริ่มมีการเรียนรู้มากขึ้น แล้วก็ท่านก็จะพูดถึงเรื่องสภาพแวดล้อมภายนอกละ การลุกเข้ามาของต่างชาติ การเกิดกรณีรบกับฝรั่งเศสในปีพศสองสี่สามหกหรือกรณีรศหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งก็กระทบกันทั้งวัง และก็กระทบต่อ
ค่ะ
ประเทศไทยทั้งประเทศในยุคนั้นด้วยครับ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการสามัคคีประชาชนหมดลงแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญผู้ทรงคุณวุฒิค่ะพัน เอ่อ พลตรีดรอนุชาติบุนนาคค่ะ สัปดาห์หน้ามาพบกับรายการสามัคคีประชาชนกันใหม่นะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์วรรณกรรมไทยนะคะผ่านเรื่องสี่แผ่นดินค่ะ เราไปดูเรื่องกับเกี่ยวกับบริบททางการเมืองสังคมและเศรษฐกิจส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้ว สวัสดีค่ะ
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end.
ช่องสิบสามสยามไทยรวมพลคนไทย รับใช้แผ่นดิน